สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือจะผัดพริกแกงปลาหมอทุ่ง ทอดนะคะ ก็มีนะคะพริกแกงค่ะ กับน้ำมันนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแกง น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง น้ำตาลปี๊บหนึ่งก้อน รสดีครึ่งช้อนกาแฟค่ะใส่ลงไป น้ำปลาหนึ่งช้อนแกงนะคะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ปลาหมอทุ่งทอดค่ะ ครึ่งกิโลใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดทอดนะคะ แล้วก็พริกแห้งทอดค่ะ ใส่ไปเลย เปิดไฟแรงค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดพริก เอ่อ ปลาหมอทุ่งใบมะกรูดทอดค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ